สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านเคียร์สตาร์เมอร์นายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับได้กล่าวในแถลงการว่าพวกเขาจะซื้อเครื่องบินรบจากบริษัทล็อกฮีดมาตินก็จะทำให้กองทัพอากาศอังกฤษสามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นในยุคสมัยแห่งความไม่แน่นอนเราไม่สามารถมองข้ามสันติภาพได้อีกต่อไปซึ่งเป็นสาเหตุที่รัฐบาลของเราลงทุนเพื่อความมั่นคงของชาติอังกฤษนั้นกำลังเพิ่มการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศและยกระดับกองกำลังทหารรวมถึงกองเรือดำน้ำเนื่องจากเผชิญกับความเป็นศัตรูที่เพิ่มมากขึ้นจากทางด้านรัสเซียและเนื่องจากสหรัฐลดบทบาทเดิมของตนในฐานะผู้ปกป้องความมั่นคงของยุโรปรัฐบาลอังกฤษกล่าวว่าการซื้อเครื่องบินรบดังกล่าวจะช่วยให้อังกฤษนั้นสามารถสนับสนุนสิ่งที่เรียกว่าเครื่องบินที่มีขีดความสามารถสองแบบให้กับองค์กรนาโต้เพื่อบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ในกรณีที่เกิดความขัดแย้งโดยรัฐบาลอังกฤษนั้นจะซื้อเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า เอ จำนวนอย่างน้อย สิบสอง ลำจากสหรัฐซึ่งสามารถยิงอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีได้ซึ่งถือเป็นการขยายขีดความสามารถในการยับยั้งอาวุธนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของอังกฤษนะครับมาร์ค รูตเตอร์เลขาธิการนาโต้กล่าวว่านี่เป็นผลงานอันแข็งแกร่งอีกชิ้นหนึ่งของอังกฤษต่อนาโต้ขณะที่ในปัจจุบันนี้ระบบป้องกันนิวเคลียร์ของอังกฤษขึ้นอยู่กับระบบเรือดำน้ำไทรเดนต์เพียงระบบเดียวซึ่งเกิดการยิงผิดพลาดในการทดสอบเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเป็นการทดสอบที่ล้มเหลวเป็นครั้งที่สองติดต่อกันหลังจากที่การทดสอบครั้งแรกเกิดความผิดพลาดในปี สองพันสิบหก ครั้งสุดท้ายที่อังกฤษนั้นมีขีดความสามารถในการยิงนิวเคลียร์จากอากาศคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เมื่อระเบิด ดับเบิลยู อี หนึ่งเจ็ดเจ็ด ถูกถอนออกจากการใช้งานตามรายงานของรัฐสภาอังกฤษขณะที่อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีมีไว้สำหรับใช้ในสนามรบไม่ใช่อาวุธยุทธศาสตร์ที่ออกแบบมาเพื่อยิงในระยะไกลการซื้อเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า เอ จะทำให้อังกฤษสามารถกระจายตัวเลือกทางการทหารและร่วมมือกับพันธมิตรนาโต้เช่นฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกาซึ่งรักษาขีดความสามารถด้านนิวเคลียร์บนบกทางทะเลและทางอากาศได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้นสำหรับเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า เอ มีความสามารถในการบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ยุทธวิธี บี หกสิบเอ็ด ของสหรัฐเจ้าหน้าที่อังกฤษคนหนึ่งซึ่งขอไม่เปิดเผยชื่อเชื่อว่าอังกฤษอาจต้องให้สหรัฐเป็นผู้จัดหาอาวุธเหล่านี้สำหรับใช้กับเครื่องบินรบเหล่านี้ สหรัฐถอนอาวุธนิวเคลียร์สุดท้ายออกจากอังกฤษในปี สองพันแปด ซึ่งเป็นสัญญาณว่าภัยคุกคามจากความขัดแย้งหลังสิ้นสุดสงครามเย็นกำลังลดลง สำนักงานนายกรัฐมนตรีอังกฤษกล่าวว่าการซื้อเครื่องบินรบรุ่นใหม่จะช่วยสนับสนุนตำแหน่งงานงบประมาณอีก สองหมื่น ตำแหน่งในอังกฤษและตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นที่มีต่อนาโต้โดยรัฐบาลได้ให้คำมั่นที่จะเพิ่มการใช้จ่ายด้านการป้องกันและความมั่นคงโดยรวมเป็นร้อยละห้าของผลผลิตทางเศรษฐกิจภายในปี สองพันสามสิบห้า หรือว่าร้อยละห้าของ จี ดี พี เพื่อบรรลุเป้าหมายของนาโต้และเขากล่าวนะครับว่ารัฐบาลนั้นจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างจริงจังสำหรับสงครามภายในประเทศครั้งแรกในรอบหลายปี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ